อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือคุณค่าชีวิต เขียนโดยอาจารย์ระวี ภาวิไล สำหรับผู้ปรารถนาชีวิตดีงาม มีความหมายและความสุข กำหนดรู้ลมหายใจไว้เสมอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทำอะไร เวลาใด ระลึกไว้ด้วยว่าชีวิตมีอยู่ได้เพราะลมหายใจ ว่างเมื่อใดควบคุมการหายใจให้สม่ำเสมอ เพราะเป็นการควบคุมความรู้สึกนึกคิด เป็นการฝึกสติรู้ตัวเอง เป็นการเริ่มต้นนำทางชีวิตตน ไม่ปล่อยให้ถูกเหตุการณ์แวดล้อมชักจูง เมื่อบริหารร่างกายเพื่อสุขภาพอนามัย ระลึกไว้ว่าต้องบริหารจิตใจพร้อมกันด้วย เมื่อใดเหนื่อย หายใจเข้ายาวเต็มปอด และผ่อนหายใจออกอย่างแน่วแน่ ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลไม่หยุดหย่อน เป็นไปตามหลักความเป็นเหตุเป็นผล การจะได้รับความสำเร็จอันใดก็เพราะสร้างเหตุให้เกิดผลนั้น ร่างกายแข็งแรงมีพลังสมบูรณ์ เพราะการออกกำลังกายสม่ำเสมอ จิตใจจะเข้มแข็งสงบสุขก็เพราะบริหารไม่หยุดหย่อน อย่าลืมว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น แต่ละคนมีดีแฝงเร้นอยู่ในตัว ซึ่งหากรู้จักพัฒนาให้เจริญงอกงาม ก็จะปรากฏเป็นคุณภาพในชีวิต แต่การจะเป็นเช่นนั้นได้ ต้องอาศัยเพียรทำงานไม่หยุดหย่อน เหมือนกสิกร เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์แล้ว ย่อมเอาใจใส่หมั่นรดน้ำพรวนดิน พืชที่งอกงามจึงจะเติบโต คุณธรรม เช่น สติ สมาธิ และปัญญา ที่จะงอกงามให้ผลใหญ่ในชีวิตนั้น ย่อมอาศัยความภาคเพียรพัฒนาจิตใจไม่หยุด การฝึกสติกำหนดรู้ลมหายใจจึงควรทำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ แล้วจะเกิดผลให้เห็นได้ในไม่ช้า ทำให้เป็นผู้รู้จักจิตใจของตนเองมากขึ้น เป็นผู้ไม่ประมาท ไม่หลงลืมง่าย สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ความรู้สึกนึกคิดจะแจ่มใส ชัดเจน เป็นรากฐานของความสำเร็จในชีวิต ชีวิตของเรานั้นเมื่อพิจารณาวิเคราะห์ดู คือการได้มาอยู่และรับรู้สิ่งต่างๆ ทั้งที่ถือเอาว่าเป็นตัวตนเราเองและผู้คน รวมทั้งโลกภายนอก ก็เมื่อชีวิตนี้คือการอยู่และการรู้ ก็ควรจะอยู่ให้ดีและรู้ให้ดี ทั้งนี้จะอยู่อย่างดีก็โดยรู้ถูกต้อง และความรู้ถูกต้องนั้นเริ่มต้นที่รู้ตัวเอง จะเรียนรู้ตนเองก็โดยมีสติ หมั่นเฝ้าตามสังเกตตนเองไม่หยุดหย่อน ตามดูการเคลื่อนไหวในทุกขณะชีวิต ทั้งด้านรูปกายและจิตใจ คนที่ฉลาดจริงนั้น รู้จักตนเอง และรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดในใจด้วย จะเคลื่อนไหวอย่างไรก็รู้ตัวพร้อม ไม่หลงลืมหรือประมาทขาดสติ เป็นผู้ไม่พลั้งพลาดได้ง่าย การที่เราจะเป็นเช่นนี้ได้ ต้องอาศัยความเพียรหมั่นฝึกฝนกำหนดรู้ตัวเองไว้เสมอ ขณะเมื่อนั่งอยู่ในท่าใด กำหนดหมายให้ชัดเจนในขณะนั้น เช่นว่า ส่วนใดของร่างกาย แตะ กด สัมผัสพื้น ขาและเท้าแต่ละข้างวางอย่างไร หลังก้ม งอ คุ้ม หรือตั้งตรง มือเท้าเคลื่อนไหวโดยไม่รู้อยู่หรือไม่ เช่น บางคนนั่งกระดิกเท้าไม่รู้ตัว เป็นการเคลื่อนไหวตามความเคยชิน ขาดสติ การกำหนดรู้เช่นนี้ทำได้ทั้งขณะนอน นั่ง ยืน และเดิน ซึ่งเป็นอิริยาบถในชีวิตประจำวัน การรู้ตัวเองเช่นนี้เมื่อเอาใจใส่ทำบ่อยๆ เป็นประโยชน์ต่อผู้ฝึกฝนหลายอย่าง เช่น ในขั้นต้นจะมีความสุขสงบใจ รู้จักความเป็นอยู่ของตนมากขึ้น จะเป็นผู้ไม่พลาดพลั้งหลงลืมตัว เริ่มควบคุมตนเองได้ และรู้จักทันตนมากขึ้น รู้ตัวขณะอยู่นิ่งชัดเจนดีแล้ว ก็ควรรู้ตัวขณะเคลื่อนไหวด้วย เช่น เมื่อยกแขนขึ้นก็ฝึกความรู้ตัวทั่วพร้อมในการนั้น แม้เมื่อยังเป็นขั้นความปรารถนาจะเคลื่อนไหวก็ตาม แล้วจึงกำหนดการเคลื่อนไหวที่เป็นไปดังความต้องการ ฝึกตามรู้ให้ชัดเจนทุกขณะที่เคลื่อนอยู่ รับรู้ความรู้สึกของเนื้อกล้ามที่ทำงาน รู้ความมุ่งหมายและความหมายของการเคลื่อนไหว แม้เล็กน้อยนั้น ทำนองเดียวกัน ฝึกเฝ้ารู้และกำหนดการเคลื่อนไหวอวัยวะที่ควบคุมได้ของร่างกายทุกส่วน ไม่ว่าการเหลียวแล ซ้ายขวา การคู้ เหยียดแขนขา หรือการเอื้อมหยิบสิ่งหนึ่งสิ่งใด สรุปว่าจะเคลื่อนไหวร่างกายอย่างไร ก็รู้ชัดในการเคลื่อนไหวนั้นๆ จะเคลื่อนไหวกระทำการอันใดด้วยร่างกายหรือกล่าวเป็นวาจา ฝึกหัดให้กำหนดรู้ไว้เสมอ สรุปว่าทำอย่างไรก็ให้รู้ตัวไว้ ไม่เผลอเรอหลงลืมขาดสติ ไม่กระทำสิ่งใดอย่างไม่ตั้งใจ เพราะจะเป็นเหตุให้พลั้งพลาดได้ง่าย อันหนึ่ง การเรียนรู้ก็ควรรู้ทั่ว รู้รอบ ในสถานการณ์ต่างๆที่เผชิญ กำหนดรู้ชัดเจนโดยถ้วนที เพื่อจะรู้เห็นข้อบกพร่องและแก้ไขได้ถูกต้องด้วย ควรระลึกอยู่เสมอ เคลื่อนไหวอย่างไร รู้ชัดในการนั้น ตั้งกายไว้อย่างไร รู้ชัดในอิริยาบถนั้น จะพูดอะไร จะทำอะไร ก็พูดและทำด้วยความตั้งใจ พูดและทำอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวเองและสถานการณ์รอบตัว มีชีวิตอยู่อย่างไม่ขาดสติเสมอไป การมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดรู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน หากทำได้ถูกทางสม่ำเสมอ ย่อมทำให้จิตใจสงบเย็น เริ่มรู้จักชีวิตของตนเองว่า ส่วนหนึ่งเป็นรูปกายที่หายใจและเคลื่อนไหว ดำเนินไปตามวิถีทางธรรมชาติ เผชิญความหิว เหนื่อย ร้อน ต้องบำบัด ต้องกิน ถ่าย พัก หลับ และเคลื่อนไหว ชีวิตทางกายมีกฎเกณฑ์ที่ต้องเรียนรู้ เพื่อจะอยู่อย่างถูกต้องสอดคล้อง หลีกเลี่ยงความขัดแย้งซึ่งจะทำให้เดือดร้อน เมื่อมีสติกำหนดรู้ตัวอยู่ ก็จะเห็นคุณค่าของการปลีกตัวอยู่อย่างสงบ หลีกเร้นจากหมู่คณะบ้างในบางโอกาส เพื่อจะได้ครุ่นคิดพิจารณาชีวิตของตนเอง มิใช่เพื่อเพ้อฝันสร้างวิมานในอากาศ แต่เพื่อเรียนรู้จักตนเองให้ลึกซึ้ง ทั้งด้านรูปกายและความรู้สึกนึกคิด จะได้มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้ไม่ใช่ความหลง คนบางคนทนอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้แม้ระยะสั้น ต้องเที่ยวหาเพื่อนพูดคุยด้วย และเรื่องที่สนทนานั้นก็มักไม่มีสาระ คนเช่นนั้นรู้จักตัวเองยาก แม้จะคิดว่าเป็นคนมีเพื่อนมาก แต่ก็ไม่รู้จักใคร เพราะตนเองยังไม่รู้จักแล้วจะเข้าใจผู้อื่นได้อย่างไร มิตรภาพความสัมพันธ์ถ้ามีก็ผิวเผิน เป็นเรื่องคบค้ากันเพื่อผลประโยชน์ของตน ไม่ใช่การร่วมกันแสวงหาสิ่งมีคุณค่าในชีวิต ต้องแบ่งปันเวลาเรียนรู้จักตนเองในความสงัด เรียนรู้จักอยู่เป็นสุขสงบด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสาเหตุอื่น ทั้งนี้โดยฝึกหัดควบคุมความรู้สึกนึกคิดที่จะโลดแล่นไปตามคำเรียกร้องของหมู่คณะ ซึ่งชักจูงให้หาความสนุกสำราญ ในขณะที่การงานก็ยังทำไม่เสร็จ เมื่อรู้จักอดทนอดกลั้นหักห้ามใจได้ ก็นับว่าชนะตนเองแล้วในขั้นต้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน คุณค่าชีวิต ของท่านอาจารย์ระวีภาวิไลจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์